ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล โอ้ล่าสุด ลุงนี้ก็ ทำอะไรพ่อ
ซ่อมมองไว้
ซ่อมโมงไว้ ไปใส่มือตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเที่ยง
โอ้ตอนเที่ยง โอ
จะเอาปลาขึ้นมาย่าง
้ เอาปลาขึ้นมาย่างกินกับส้มตำใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้นี่ค่ะ โมงของเราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะนี่ ของพ่อนะ เราก็จะเอามาซ่อมให้มันดีซะก่อนแล้วค่อยไปใส่ตอนเที่ยงนี่ค่ะ โอ้ซ่อมยังไงพ่อ
ทำอย่างนี้
โอ้
แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นี่มัน
มันคล้องกันเนาะ
โดดลงมา มันพันกัน
ภาษาบ้านคอยห้องคองกันภาษาไทยมันพันกันนะคะเนี่ย
เอาเศษไม้ออก
อืม นี่เศษไม้เศษอะไรมันก็ติดอย่างนี้นะคะเราต้องซ่อมนะคะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
ไปลงน้ำก็หนาว ลงได้ไม่นาน
ลงได้ไม่นานหนาวใช่ไหม
ใช่
นี่ พ่อซ่อมอย่างนี้ โอ้มันพันกันซ่อมยาก นี่ค่ะ โอ้ ตอนเที่ยงได้กินปลาแน่
สักสิบตัว
โอ้ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มาย่างกิน
จะได้ไหมสิบตัวตัวเดียวก็ไม่ได้เนาะ
เอาประมาณสักสิบตัว
โอ้สิบตัว นี่ค่ะ ค่ะเราก็ ไปด้านนู้นกันต่อนะคะเราก็จะไปเก็บผักใส่แกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเดินไปนะคะ สวนผักไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้เราก็เดินไปเรื่อยๆไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เมนูของเราน่าจะลวกผักนะคะแกงหน่อไม้นะคะพี่น้องเอ้ย
ว่าจะไม่หนาวไม่หนาวก็ยังไม่เอาเสื้อแขนยาว
หนาวมากนะคะวันนี้ขนาดสายขนาดนี้นะคะเจ็ดนาฬิกาแล้ว
หวานนี่ ถนนแค่มี
โอ้
เป็นถนนแบบว่าดินนะคะมีต้นมะขาม
มะขามฟักอ่อน นี่ค่ะ
มี เสาไฟฟ้านะ อยู่ตรงกลางเกาะ ถ้าใครขับมาแล้วก็ไม่ระวังนะ นี่ชนไปเลยนะพี่น้องเอ้ย เป็นสามแยกนะ ชะอมเราก็มีอยู่ไม่ใช่หรอ คือใบก็หัวไม่ขาวก็สี
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ